ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยในช่องช่างมอสท่าลี่นะครับ กับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆ มาดูปัญหาของเราครับวันนี้ คันนี้เป็นเจ้าเวฟ100 S อยู่บล็อกปี 2005 นะครับ หรือจะเป็นเวฟ100เก่านะครับ ตูดหมอกตูดมนอะไรประมาณนี้นะครับ พวกดีมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากอาการที่เราเจอนะครับ สตาร์ทติดนะครับ เรามาดูนะครับ อาการที่มันเปลี่ยน ติดนะครับ ติดดับติดดับนะครับ เร่งได้นะครับ โอเคนะครับ ท้ายคลิปยังมีคำตอบ ดับแล้วนะครับ คันนี้ส่วนมากนะครับ อาการที่เจอ ใน รถแต่ละคัน ที่เป็นเวฟ100นะครับ บางคนก็บอกว่า ประกอบเครื่องมา ตัวรถกำลังอัดนะครับ เสื่อมหรือค้างอะไรประมาณเนี้ยทำให้กลไกของเครื่องยนต์บิดสะดุดนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ อีกอันนึงคือคาบู คาบูตันหรือเปล่า เสื่อมสภาพหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่2แล้วนะครับ 3 มาร์คตั้งตรงกันหรือเปล่านะครับ4ครับ กล่องไฟ 5 คอยไฟนะครับ 6 ฟินคอยนะครับ หลักๆจะอยู่ที่6อย่างสำหรับการสตาร์ทติดแต่บิดสะดุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู คันนี้นะครับผมมีอะไรอยู่ในร้านอยู่แล้ว เนื่องจาก ลูกค้าไปฟิตชุดบน จากอีกที่หนึ่งมานะครับ ผมก็ได้รื้อเช็คแล้วแหละ ก็ปกติดีนะครับ แต่ทีนี้ ผมได้ถอดตัวรถกำลังอัดออก คาบูตัวนี้ผมเอาของที่ใช้งานปกตินะครับ อีกคันหนึ่งมาใส่ ส่วนกล่องไฟตัวนี้ยังเป็นกล่องแท้ติดรถของลูกค้าอยู่นะครับ มัดไฟ หรือฟินคอยตัวนี้นะครับ อันนี้ ผมเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ของเดิมลูกค้าก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็คอยตัวนี้ คอยไฟ คอยหัวเทียน หรือคอยสตาร์ทนะครับ หรือคอยจุดระเบิดเรียกง่ายๆรวมๆกันไปหลายๆชื่อเลย อันนี้ผมก็เอามาอีกคันหนึ่งนะครับ ผมก็เปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้ว ไม่หายนะครับ ไม่หาย เหลือสิ่งเดียวนะครับ ที่ผมยังไม่เปลี่ยนก็คือกล่องไฟตัวนี้นะครับ หัวถอกหัวเทียนหัวนกกระจอกอะไรใหม่หมดนะครับ เนี่ยแล้วเรามาดูอันนี้กล่องเทียมนะครับ ผมก็ถอดมาอีกคันหนึ่งเหมือนกัน เผื่อใครหาสาเหตุนี้อยู่นะครับบางที่นี่ เราอาจจะคิดว่า ตัวรถกำลังอัดหรือกลไกการทำงานของเครื่องยนต์ผิด พลาดหรือมันค้างมันล็อกมันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจเป็นไปได้เหมือนกัน เส้นผมบางภูเขาก็เยอะนะครับ แต่คันนี้ ผมตัดปัญหาคือถอดทิ้งเลย จะได้ไม่มีปัญหาและทีนี้ ผมก็เลยมาไล่อยู่ก็ประมาณ2 วันแล้วแหละครับวันนี้ก็เลยจบงานได้ ผมก็รื้อเครื่องประกอบใหม่อะไรใหม่หมดทุกอย่างแล้วก็มาเปลี่ยนฟินคอย แล้วก็ไปยืมคอยกับกล่องมาอีกคันนึงมาใส่นะครับแล้วเรามาดูกัน ตาติดง่ายนะครับ ปกตินะครับเดินเบาไม่ดับบิดสุดคันเร่งได้นะครับ อย่ามองข้ามนะครับ แต่ว่าไล่เยอะขนาดนี้ ก็ เปลี่ยนไปหลายจุดถ้าไม่มีอะไรสำรองก็หลายบาทอยู่นะครับ อย่ามองข้ามนะครับ บางที เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนคอยคืนให้ลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนชุดฟินคอยคืนให้ลูกค้านะครับ ส่วนกล่องตัวนี้ของลูกค้าก็คงต้องได้เปลี่ยนนะครับ เนี่ย ฝากไว้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการ ไล่ระบบสตาร์ทติดง่ายเร่งไม่ขึ้นบิดสะดุด ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ